สนับสนุนข่าวโดย ร้านอาหารนางนวลสาขาหนึ่ง Walking Street พิเศษช่วงโควิด สิบเก้า ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกโต๊ะ The Stone House ผับมนุษย์หินที่ใหญ่ที่สุดใน Walking Street กับโปรโมชั่นสุดว้าว ที่คุณจะต้องประทับใจทุกค่ำคืน บาร์บีคิว ยี่สิบสี่ กับหลากหลายเมนูความอร่อย ทั้งกะบับหมู กะบับไก่ กะบับชีส และกะบับสไตล์อีสานสุดแซ่บ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยแล้ววันนี้ และ Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาวันที่ สิบเก้า กันยายน เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรพานทอง และเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างอุทยานธรรมสถานพานทอง ได้รับแจ้งจากพลเมืองดี ว่ามีอุบัติเหตุบริเวณโค้งใกล้เคียงคอนโดพานทอง ถนนสายพานทองถึงบ้านเก่า หมู่เจ็ด ตำบลบ้านเก่า อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี จึงรุดไปที่เกิดเหตุ เมื่อไปถึงพบร่างนางสาวมาลัยสายสมร อายุ สามสิบ ปี ได้รับบาดเจ็บสาหัส ที่จมูกและหน้าผากมีแผลฉีกขาด นอนคว่ำหน้า ร่างทับรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าสกูปปี้ไอสีชมพู หมายเลขทะเบียน สอง กไก่งองู แปดหกสี่เจ็ด ชลบุรี เจ้าหน้าที่กู้ภัยและชาวบ้านได้ช่วยกันนำร่างผู้บาดเจ็บออกจากรถ และได้ให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้น และรีบนำส่งโรงพยาบาลพานทอง สอบถามนายวรวิทย์ นุวัฒน์ดี ผู้เห็นเหตุการณ์ได้เล่าว่า ช่วงเกิดเหตุลมได้พัดแรงมาก และเห็นผู้บาดเจ็บขับรถฝ่าพายุฝนลมแรงมา พอมาถึงโค้งที่เกิดเหตุได้เกิดเสียหลักหลุดโค้ง ชนขอบฟุตปาท แล้วพุ่งชนเสาไฟฟ้าส่องสว่าง จนรถล้มทับร่าง ตนจึงรีบวิ่งออกมาพร้อมกับชาวบ้าน ช่วยกันนำร่างออกจากรถ แล้วเรียกคนขับให้ได้สติ ก่อนที่จะโทรเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัย มาให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนดังกล่าว
แล้วลมมันแรงอ่ะนึกออกมาลมมันพัดแรงมากแล้วคงจะแบบเสียหลักอ่ะเข้าไปชนตรงเนี้ย เนี่ยตรงเสาเนี่ย แล้วก็เกิดอุบัติเหตุเขาก็ล้มคาหน้าทิ่มลงมาตรงนี้ แล้วก็มาคนมาช่วยกันเอามือเขาออกเพราะมือเขาโดนทับเข้าไปใต้เนี่ย แล้วก็เอาลงมาอ่ามือเขาทับเข้าไปอย่างนี้เลย
มือ
แล้วเขาก็เขาแบบเลือดออกแล้วก็ช่วยกันจับวางจับวางแล้วพยายามเรียกเขาเขาก็รู้ทำตามนี้ก็ถือว่าอ่าโอเค ที่ประจรยังนั่นอยู่
คือเขา